สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเลขฝันแล้วกันนะคะ เป็นแนวทางเลขฝัน แอดฝันเห็นเครื่องบินค่ะทุกคน โอ้ยเจ็บลิ้น ฝันเห็นเครื่องบินก็ไปดูในทำนายฝันนะคะ ในทำนายฝัน อันนี้เอามาจากในทำนายฝันนะคะ ใครแปลเป็นก็ลองแปลเอานะคะ อาจจะเลขน้อยกว่านี้ในทำนายฝันเขาก็ให้อย่างนี้ค่ะ เขาก็บอกว่าจะมีโชคเนาะ แอดก็หาอ่านแต่อันดีๆเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ จะมีโชคฝันเห็นเครื่องบินนะคะ ฝันถึงเพื่อนเก่า แล้ว จะได้ขึ้นเครื่องบินด้วยกันค่ะ เป็นคล้ายๆว่าเหมือนไปฝึกค่ะ โรงเรียนเก่านะแม่ โรงเรียนเดิมโรงเรียนเก่าช่วงที่แบบว่าเหมือนฝึกรอดงรอดออะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนจะได้ไปฝึกร่วมกัน แต่ว่าได้ขึ้นเครื่องไปค่ะ จะได้ขึ้นเครื่องบินไปนะคะ ในฝันเนาะ โอ้ยแต่กว่าจะได้ไป เดี๋ยวก็ลืมนั่นลืมนี่ค่ะ โอ้ย ต้องฝึกกันแบบต้องทำนู่นทำนี่ ในความฝันน่ะเนาะ เครื่องบินก็บินวนอยู่นั่นแหละค่ะ ทั้งบินทั้งจอดทั้งบินวนบนท้องฟ้าทั้งจอด รับ รอบสองรอบนู่นค่ะ เหมือนเตรียมความพร้อมยังไม่เต็มที่อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะในฝัน รู้แต่เด่นๆเลยก็ฝันเห็นเครื่องบินนี่แหละค่ะ แอดก็ไปดูในทำนายฝันเนาะฝันเห็นเครื่องบินเนาะ ฝันเห็นเครื่องบิน แอดก็ไม่ได้ดูว่าฝันเห็นเพื่อนเก่ามันเป็นยังไงหวยตัวเก่าบ่เพราะว่าแอดว่ามันเด่นที่เครื่องบินเอาเพื่อนก็เด่นดิมันอยู่ในฝันเดียวกันนะคะ มันก็จะหลายตัวดิก็คือไปร่วมฝึกขึ้นเครื่องบินกับเพื่อนเก่านี่แหละค่ะ เขาก็ให้เด่นมา8นะคะ เด่น8โอ้ยแอดก็ชอบได้8รู้สึกชอบค่ะ เป็นวันพระด้วยรอง1รอง4นะคะ เด่นๆเลยแอดชอบนะคะ ที่มี8ก็เป็น18 87 48ที่วงนั่นแหละค่ะ โอ้มันก็ไม่หลายคู่ได้ส่วนมากมีแต่เบิ้ลค่ะ3ตัวเนาะโอ้3ตัวนี่แอดหา แอดชอบค่ะ3ตัว178 811นะคะ418 47 448นะคะ488แต่เขาไม่ได้ตัด88กับ11ให้เราเนาะ โอ้ตัดมันก็คงจะหลายตัวแล้วเขาคงว่า ยังไงก็ลองไปเปิดทำนายฝันดูค่ะ ไปเปิดทำนายฝันดูนะคะ ฝันเห็นเครื่องบินค่ะ เครื่องบินนะคะ เครื่องบิน บินวนอยู่บนท้องฟ้า มีจอดก็มีนะคะ จอด ลงมาดูความเรียบร้อยของ ก็เป็นโรงเรียนเนาะ ของนักเรียนนั่นแหละค่ะ ฝันเห็นโรงเรียนเก่า ฝันเห็นเพื่อนเก่า ได้ฝึกเครื่องบินกับ ได้ฝึกบินกับเพื่อนเก่าค่ะ ในความฝันนะคะ ในความฝัน มันหวยสิออกตัวเก่าวะ เก่าไหนเหรอทีนี้หลายเก่าเหลือเกินค่ะ แอดก็ตื่นเพิ่งตื่นเนี่ยแหละค่ะ ตื่นก็ ไปได้มานิดหน่อยค่ะ ไปได้มานิดหน่อย รีบไปจิ้มแล้วก็รีบมาอัดคลิปให้ทุกคนนี่แหละค่ะ ได้มาแล้วได้78ไปหากินมาก่อน <laughs> ต่อไปก็คงเป็นเลขธูปนะคะ เลขธูป แฟนแอดก็ไม่อยู่อ่ะ เดี๋ยวแอดจับธูปอีกรอบเลย ทุกคนบอกโอ้ย แฟนแอดไม่อยู่ค่ะทุกคน ทั้งบ้านเหลือแอดอยู่คนเดียว จะรีบไปไหว้พระค่ะ เดี๋ยวลงเลขธูปช้านะคะ เผื่อจะได้โชค3ตัวตรงกันนะคะ อันนี้ใครชอบด้วยก็จัดนะคะ แอดก็แค่ฝันเห็นนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า ส่วน3ตัวนี่โอ้ยแอดก็ชอบอยู่เด้178สวยอยู่เด้ค่ะ178แอดก็เล็งๆนี่แหละค่ะ โอ้ยหวยมี8สวยเนาะ ก็ใครชอบด้วยก็ไปพิจารณาดูค่ะ แต่ว่า78ก็ได้นี่เคบ่ายมาแล้วนะคะ78เสียดายค่ะ เสียดายมันเป็น378ไม่ใช่178นะคะ มันเป็น378โอ้ยเกือบแตก3ตัว เป็น378ว่ะน่าจะเป็น178เนาะ ได้ค่าปลาทูหน่อย นี่เคบ่ายนะคะ นี่เคบ่าย เอาไปพิจารณาดูนะคะ หรือจะไปเปิดทำนายฝัน โอ้ มีเยอะค่ะ มีหลายอัน แอดก็เลือกเอาอันที่แอดชอบนี่แหละค่ะ แอดรู้สึกชอบ 8 นะคะ อีกอันเขาก็ให้ 42 441 442 44 เป็นเลขหามหมดเลยนะคะ เลขหามเลขเบิ้ล ยิ่งวันพระด้วยเนาะ จะมาเบิ้ลมาหามบ่วันนี้ หรือยังไงล่ะคะ มันเป็นเพียงความฝัน เอาไปพิจารณากันดูค่ะ ทุกคน ฝันเห็นเครื่องบินนะคะ ลองไปเปิดดูกันเอา แอดก็เปิดทำนายฝันมันก็เด้งมาเพียบเลย ต่อไปก็คงเป็นเลขธูปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้แตกสามตัวนะคะ แตกสามตัวร่วมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ